เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ สิบสี่ บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ผู้ที่มาคลายทุกข์ให้เลโอ ซานะนั่งมองเหรียญหนึ่งร้อยเยนที่คิตาโน่เก็บมาคืนให้ สีหน้าทั้งงงและยิ้ม เลโอตะโกนถามจากด้านหลังทำอะไรอยู่นะจนทำให้ซานะตกใจ พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เข้ามาทำไม เลโอก็ตอบอย่างงงๆ ก็เราอยู่ในห้องด้วยกันตลอดไม่ใช่หรือไง แล้วไอ้เหรียญหนึ่งร้อยเยนนั่นน่ะมันมีอะไรพิเศษงั้นหรอ ซานะเธอก็บอกว่ามันจะยังไงก็ไม่เห็นเกี่ยวกับพี่ซะหน่อย แล้วหมามีก็เดินเข้ามาบอกถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะเด็กๆ ทั้งคู่รีบลงมาเพื่อเดินทางไปโรงเรียน เลโอถามซานะว่าทำไมใส่ชุดของโรงเรียนเก่าล่ะ เธอก็บอกว่าก็ชุดเมื่อวานน่ะมันเปื้อนโคลนต้องส่งไปทำความสะอาดที่ร้าน เลโอก็ถามต่อ แล้วเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น ซานะเธอก็เริ่มหงุดหงิด เมื่อวานเกิดเรื่องตั้งเยอะ ก็เป็นเพราะพี่ไม่รักษาสัญญาว่าจะเดินกลับบ้านด้วยกันไม่ใช่หรือไง ทันใดนั้นคิตาโน่ก็เดินออกมาทักทายซานะ เลโอตกใจรีบดึงน้องให้วิ่งหนี แต่ซานะกลับเดินเข้าไปคุยกับคิตาโน่ เธอเล่าว่าเมื่อคืนถึงบ้านก็รีบอาบน้ำและเข้านอนเลย คิตาโน่ก็บอกว่าเขาก็เหมือนกัน และเขาก็รีบขอตัวไปโรงเรียนเพราะกลัวจะไปสาย เลโอจึงถามซานะว่าเรื่องนี้มันยังไงกันแน่ทำไมถึงเข้าไปคุยกับปีศาจดีขนาดนั้นล่ะ ซานะก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณปีศาจเป็นคนดีนะ เก็บเหรียญหนึ่งร้อยเยนมาคืนหนูด้วย เลโอก็รีบเตือน ตื่นสักทีเถอะ นี่กำลังโดนปีศาจหลอกอยู่ รู้ตัวบ้างไหม ซานะเธอก็เถียงทันที ไม่ใช่แน่นอน หนูทำเหรียญหล่นเขาก็เก็บมาคืน หนูตกลงไปในหลุมเขาก็เข้ามาช่วย เลโอยังพยายามเรียกสติ แล้วก็เอื้อมมือไปตีหน้าน้องเบาๆ เพื่อปลุกจากความเพ้อฝัน แต่ก็โดนซานะต่อยเข้าหน้าเต็มๆ ซานะเดินจากไปพร้อมกับพูดว่าคนหัวดื้อไม่ยอมฟังเหตุผล ทุเรศ เลโอยังคงนั่งงงอยู่ที่หน้าบ้านป้าป๋าก็เดินออกมาพอดี เลโอรีบเข้าไปฟ้องป้าป๋าครับ ตอนนี้ซานะกำลังโดนปีศาจหลอกอยู่ป้าป๋าก็หัวเราะปีศาจคุงที่อยู่บ้านตรงข้ามน่ะเหรอ เมื่อวานเขาช่วยเราไว้ตั้งเยอะนะ แล้วป้าป๋าก็รีบขอตัวไปทำงาน เลโอคิดว่าตอนนี้ก็คงจะมีแค่หมามีที่เข้าใจ แต่เขาก็เห็นหมามียืนคุยกับแม่ของคิตาโน่อย่างถูกคอ ในใจเลโอคิดว่าทุกคนน่าจะโดนปีศาจครอบงำกันหมดแล้ว แบบนี้ต้องโดนพระเจ้าลงโทษกันทั้งบ้านแน่ๆ เขาวิ่งออกไปด้วยความเสียใจและคิดหาทางช่วยทุกคน เลโอนั่งเหงาอยู่บนชิงช้า หันไปเห็นอิคุโนะยืนอยู่ คิดในใจว่านี่มันนางฟ้าชัดๆ อิคุโนะสังเกตว่าโดนจ้องอยู่ ก็เลยเดินเข้ามาถามว่ามองทำไม มีอะไรหรือเปล่า ถ้าจะหาเรื่องน่ะ นายอะเทียบฉันไม่ได้หรอกนะ เลโอเขาก็เสียใจและวิ่งหนี ตัดพ้อกับตัวเองว่า เมืองนี้มีแต่คนแบบนี้กันหรือยังไง เขาสะดุดก้อนหินจนมือดันไปต่อยเข้าหน้ากลุ่มวัยรุ่น ด้วยท่าหมัดคู่ พวกนั้นกูกันเข้ามาจะเอาเรื่องเขา และคิดว่าเลโอน่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่อง เพราะพูดด้วยก็ไม่ตอบสักคำ แต่จริงๆแล้วเขาช็อกจนพูดไม่ออก อิคุโนะเห็นท่าไม่ดี เลยพุ่งตัวเข้ามาต่อยวัยรุ่น จนวิญญาณแทบจะหลุดออกจากร่าง โทษทีนะ ฉันพลั้งมือไปหน่อยนะพวกนั้นโวยวายขึ้นทันที พลั้งมือเนี่ยนะ เธอตั้งใจมาช่วยมันใช่ไหมอิคุโนะตอบแบบกวนๆ ฉันน่ะพลั้งมือจริง ๆ ดูเหมือนฉันจะเข้ามาช่วยงั้นเหรอ เอ๊ะ ฉันอาจจะช่วยจริง ๆ ก็ได้นะ พวกนั้นก็ตอบว่า เออ มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วสิ อิคุโนะเธอก็บอกว่า งั้นชมฉันหน่อยสิ แบบเนี้ยดูเหมือนฉันเป็นคนดีเลยนะ พวกนั้นยิ่งโมโหไปกันใหญ่ ตั้งท่าจะเข้ามาลุมตืบทันที เลโอรีบบอกว่าหนีก็ดีกว่าครับ ขืนสู้มีหวังแพ้แน่ๆ อิคุโนะเธอก็ตอบว่านายก็ดูเป็นคนดีนี่ คนดีสองคนอยู่ด้วยกันจะแพ้ได้ยังไง พูดจบเธอก็เข้าไปรัวหมัดใส่พวกนั้นทันทีจนพากันนอนเหยียดกันทุกคนเลโอกลับร้องไห้ขึ้นมาอิคุโนะก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรอหนุ่มผมทองเจ็บตรงไหนหรือเปล่าทั้งคู่ได้นั่งคุยกันเลโอเล่าว่าบ้านของเขากำลังโดนปีศาจปองร้ายอิคุโนะก็ทำหน้างงปีศาจงั้นหรอไม่เคยเห็นได้ยินเลยเลโอก็ตกใจทำไมถึงไม่รู้จักเพื่อนที่โรงเรียนบอกว่าเรื่องนี้มันดังจะตายอิคุโนะเธอก็เสนอตัวว่าจะช่วยให้ฉันช่วยจัดการไหมล่ะถึงใจจริงอยากจะบอกว่ามันก็เรื่องของนายให้นายจัดการเองแต่อีกฝ่ายเป็นถึงปีศาจนี่งั้นฉันจะช่วยก็ได้เลโอดีใจก็พูดว่าคุณอิคุโนะเป็นนางฟ้าจริงๆรู้สึกได้ตั้งแต่แรกพบเลยอิคุโนะเธอก็ตอบว่าไม่ค่อยจะเข้าใจที่นายพูดหรอกนะแต่ก็ตามนั้นแหละว่าแต่อันดับแรกต้องทำอะไรบ้างเลโอก็บอกว่าแค่ล้มปีศาจลงให้ได้คำสาปก็จะหายไปเองผมรู้ที่อยู่และโรงเรียนของปีศาจด้วยเขาเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมปลายเฮคิคูมีชื่อว่าคิตาโนะเซอิจิโร่อิคุโนะเธอก็อึ้งไม่คิดว่าจะหมายถึงคิตาโนะด้านของคิตาโนะที่ยืนอยู่หน้าโรงเรียนกับทาเคฮิสะก็สงสัยว่าวันนี้ไม่เห็นอิคุโนะเลยนะทาเคฮิสะบอกว่าผู้หญิงแบบนั้นน่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกครับบทที่เจ็ดสิบสองเศษเสี้ยวของเหล่าเทวดาหน้าตาดีอิคุโนะบอกให้เลโอตั้งใจฟังเธอดีๆนายบอกว่าครอบครัวของนายโดนปีศาจใช้พลังครอบงำอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็คุยกันว่าถ้าล้มปีศาจลงได้ครอบครัวของนายจะกลับมามีความสุขอีกครั้งถูกไหมแล้วชื่อของเซอิจิโร่โผล่มาได้ยังไงเลโอฟังจบก็ถามว่าคุณอิคุโนะรู้จักเขาด้วยเหรอครับอืมก็รู้จักนิดหน่อยนะเลโอก็พูดย้ำเสียงหนักแน่นนั่นแหละครับคือปีศาจถึงจะมีเนื้อหนังแบบมนุษย์ทั่วไปแต่หน้าตาก็ยังคงเป็นปีศาจเหมือนเดิมอิคุโนะทำท่าสงสัยอืมเซอิจิโร่เนี่ยนะเป็นปีศาจจะว่าไปแล้วไหวพริบการต่อสู้ก็เร็วเหนือมนุษย์ซะด้วยแล้วคุณอิคุโนะรู้จักกันแบบไหนเหรอครับเธอก็ตอบสั้นๆเออเพื่อนน่ะเลโอโวยวายขึ้นคนจะไปเป็นเพื่อนกับปีศาจกันได้ยังไงล่ะครับนั่นมันปีศาจนะเป็นนักฆ่าราชาแห่งการทำลายล้างเลยนะอิคุโนะเธอก็พูดแบบนิ่งๆแต่เซอิจิโร่เขาเป็นคนดีนะทั้งคู่โต้เถียงกันอยู่พักใหญ่จนเลโอเริ่มร้องไห้และตัดพ้อนึกว่าจะได้พบนางฟ้าส่วนตัวแล้วซะอีกสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนเดิมได้แต่รอวันที่ครอบครัวต้องพังพินาศอิคุโนะเธอก็ถอนหายใจ เข้าใจแล้วล่ะแค่ล้มเซอิจิโร่ลงได้ก็จบเรื่องแล้วใช่ไหมงั้นเราไปกันเถอะเลโอรีบถามไม่วางแผนอะไรเลยหรอครับอิคุโนะเธอก็ตอบอย่างมั่นใจถ้าเรารู้พลังของคู่ต่อสู้แล้วไม่จำเป็นต้องวางแผนอะไรทั้งนั้นไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าเลยท้าทายและซัดให้หมอบอีกอย่างฉันเคยสู้กันจริงๆมาแล้วครั้งหนึ่งตัดมาที่คิตาโนะกำลังเดินทางกลับบ้านเรียวโกะตกใจที่อิคุโนะขาดเรียนทั้งวันเพราะเมื่อวานยังดูปกติอยู่เลยเธอก็บ่นว่าโดดเรียนบ่อยๆแบบเนี้ยเดี๋ยวก็สอบไม่ผ่านจนซ้ำชั้นหรอกถ้าสอบตกซ้ำชั้นขึ้นมาก็ต้องเริ่มเรียนใหม่กับเพื่อนใหม่ที่ไม่รู้จักกันอีกทุกคนที่ได้ยินก็ต่างอึ้งโดยเฉพาะทาเคฮิสะเขาก็พูดขึ้นว่าเธอนี่ก็คิดเยอะเกินคาดแฮะชักจะนับถือขึ้นมานิดๆแล้วสิแต่เรียวโกะก็สวนทันทีฉันก็แค่อยากให้จบพร้อมกันทุกคนนี่และให้อภัยคนที่ชอบโดดเรียนแบบยายนั่นไม่ได้หรอกนะในจังหวะนั้นเองอิคุโนะก็โผล่มาเรียวโกะที่กำลังโกรธเธอก็รีบพุ่งเข้าไปหาหวังจะตักเตือนทันทีอิคุโนะเห็นว่าทุกคนอยู่กันครบและเหมือนกำลังโกรธอะไรบางอย่างอยู่จึงคิดว่าถ้าเข้าไปสู้ในตอนนี้ยังไงก็แพ้แน่นอนเธอเลยจับเลโอโยนลงสะพานและก็บอกว่าเผ่นกันเถอะผมทองเบอร์สอง จากนั้นก็รีบดิ่งลงไปคว้าตัวเลโอได้แบบเฉียดฉิว และก็พากันวิ่งหนีเลียวโกะเดือดสุดๆยายนั่นโดดเรียนไม่พอยังหิ้วหนุ่มหัวทองมาโชว์อีกทาเคฮิสะก็พูดขัดเรื่องโดดเรียนน่ะใช่แต่เรื่องหิ้วหนุ่มมาโชว์น่ะฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะคิตาโน่ก็พูดขึ้นว่าเมื่อกี้ดูอิคุโนะท่าทางแปลกๆนะเลียวโกะไม่เห็นด้วยเธอบอกว่าก็ดูปกติดีนี่ทาเคฮิสะก็สวนขึ้นก็เธอโมโหจนไม่ทันสังเกตอะไรเลยยังไงล่ะทั้งสองคนก็เริ่มเถียงกันทันทีเพื่อนสนิทของเลียวโกะก็หันมาพูดกับคิตาโน่ว่าฉันก็คิดว่าแปลกเหมือนกันนะแววตาดูท้าทายยังไงไม่รู้สิเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรกเลยทางด้านอิคุโนะกับเลโอก็นั่งพักอยู่ข้างตู้กดน้ำเธอกดน้ำให้เลโอแล้วพูดว่าเกือบแย่แล้วสิไม่นึกว่าจะอยู่ในท่าที่พร้อมสู้ก่อนที่เราจะท้าอีกนี่อาจจะเป็นสัญชาตญาณของปีศาจก็ได้ละมั้งเลโอถามว่าคนพวกนั้นคือใครกันครับเธอก็บอกว่าพวกนั้นน่ะคือองครักษ์ของคิตาโน่คอยป้องกันภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับเขาเรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงสู้กันหนึ่งต่อหนึ่งก็แทบตายแล้วเธอก็สังเกตเห็นมือของเลโอเลือดออกจึงจับมือของเขาขึ้นมาเป่าและถุยน้ำลายใส่แผลแค่เนี้ยถุยน้ำลายใส่ก็หายแล้วทำเอาเลโอเขินจนหน้าแดงขอถามได้ไหมครับอย่าโกรธเลยนะทำไมคุณอิคุโนะถึงเป็นแบบนี้ล่ะทั้งๆที่สวยขนาดนี้มันน่าเสียดายนะครับอิคุโนะก็งงหมายถึงยังไงเสียดายเรื่องอะไรถ้าเรื่องต่อสู้น่ะพ่อฉันสอนมาดีก็ต้องออกอาวุธสวยแบบนี้อยู่แล้วเลโอบอกว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นซะหน่อยผมหมายถึงคุณอิคุโนะอ่ะสวยต่างหากล่ะครับเธอก็ตอบว่านายเป็นคนแรกเลยนะที่พูดแบบนี้แต่จะทำยังไงได้ล่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปรับตัวให้เหมือนกับหน้าตาซะหน่อยอย่างนายพูดญี่ปุ่นคล่องเชียวแล้วพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าล่ะเลโอก็ตอบว่าเออพูดไม่ได้ครับแล้วเธอก็พูดต่อมันก็แบบนั้นแหละคนเราอ่ะมันดูแค่ภายนอกไม่ได้หรอกนะในตอนนั้นเองคิตาโน่ก็เดินผ่านมาพอดีเขาก็พูดขึ้นว่าอิคุโนะจังวันนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอไม่สนใจเดินดุ่มๆเข้าไปชกหน้าทันทีแต่คิตาโน่หลบได้อิคุโนะก็พูดท้าทายมาสิคิตาโน่เซอิจิโร่มาตัดสินให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยบทที่เจ็ดสิบสามตราประทับจากสุภาพสตรีคิตาโน่งงว่านี่มันเรื่องอะไรกันอีกแล้วเนี่ยอิคุโนะพูดว่าเตรียมตัวได้เลยเซอิจิโร่ฉันจะคิดบัญชีเรื่องเก่าให้จบทีเดียวคิตาโน่ก็งงว่าบัญชีเก่านี่มันคืออะไรแล้วไปทำอะไรให้เธอโกรธอีกเนี่ยเขาก็คิดในใจว่าเรื่องที่เดินชนเธอเมื่อวันก่อนก็ขอโทษไปแล้วส่วนเรื่องที่ยืมหนังสือของเธอก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เรากินข้าวเหลือเพียบเมื่อวันก่อนก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเธอหรือจะเป็นเรื่องวันนี้ที่เราลืมมาหนังสือมาแล้วไม่มีให้เธอยืมแต่จะว่าไปวันนี้เธอก็ขาดเรียนนี่นายังคิดไม่ทันจบแข้งของอิคุโนะก็ซัดเข้ามาทันทีแต่ยังโชคดีที่เขาหลบทันเธอสาดแข้งต่อเนื่องแบบไม่หยุดรัวและเร็วยิ่งกว่ากระสุนคิตาโน่หลบได้แบบดิจิตอลแต่สุดท้ายก็โดนจังๆไปหนึ่งครั้งเลโอถึงกับอึ้งมันต่างจากตอนที่สู้กับเด็กเกเรเมื่อกี้เลยนี่มันคือพลังที่แท้จริงสินะแต่ไม่ว่ายังไงก็ขอให้ชนะด้วยเถอะคิตาโน่พยายามเจรจากับอิคุโนะแต่เธอก็ไม่ฟังและไม่พูดอะไรทั้งนั้นมีแต่แข้งที่พุ่งเข้ามาใส่อย่างเดียว เขาจึงพุ่งตัวไปกอดเธอเอาไว้ ขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าไม่ทำเธอก็คงไม่ยอมหยุด มีเรื่องอะไรเล่าให้ฉันฟังก่อนดีไหม เธอผลักเขาออกแล้วก็ฟันศอกเข้าลิ้นปี่หนึ่งที คิตาโน่ก็ล้มลงทันที เลโอเข้ามาบอกว่าสำเร็จแล้วล่ะครับ สุดยอดไปเลยครับ แต่อิคุโนะเธอก็รู้ดีว่าเมื่อกี้แทบจะไม่โดนเลย คิตาโน่เขาหลบได้เหมือนเดิม เธอบอกให้เลโอถอยออกไปก่อน คิตาโน่ลุกขึ้นเหมือนกับคนที่โกงความตาย เลโอแทบไม่อยากเชื่อสายตา ทั้งที่เมื่อกี้โดนเข้าเต็มๆและไม่น่าจะลุกขึ้นมาได้แท้ๆ อิคุโนะเธอก็พูดว่าฉันน่ะรู้อยู่แล้วมันต้องเป็นแบบนี้ แต่หลังจากนี้นี่สิจะเป็นยังไง แถมอีกอย่างฉันถูกเล่นงานแล้วด้วยนิดนึง เลโอก็ถามว่าแค่ถูกกอดเนี่ยนะ เท่ากับว่าโดนเล่นงาน เธอก็ตอบว่าฉันน่ะตั้งใจจะจู่โจมให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้พูดแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็เข้ามากอดและพูดจนได้ เลโองงว่ามันยังไงกัน อิคุโนะเธอก็พูดว่าตอนนี้ฉันอาศัย image ของนายสู้อยู่นะ ฉันพยายามจินตนาการในหัวว่าเซอิจิโร่คือปีศาจและมันก็ได้ผลมากเลยทีเดียว แต่พอได้ยินคำพูดของเขาใบหน้าที่ดูเหมือนปีศาจก็กลายเป็นใบหน้าที่น่ารักขึ้นมาทันที เลโอก็ช็อกมันน่ารักตรงไหนกันเนี่ย นี่มันปีศาจชัดๆ อิคุโนะก็บอกว่าให้ลองมองดูจากมุมนี้สิ น่ารักจะตาย เลโอก็เถียงต่อ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ปีศาจเหมือนเดิม แล้วเขาก็ร้องไห้บอกให้เธอควบคุมสติหน่อยสิ อิคุโนะก็พูดว่าไม่ต้องห่วงหรอกฉันสัญญากับนายไว้แล้วนี่ สัญญายังไงก็ต้องเป็นสัญญา แต่คิดว่าการต่อสู้หลังจากนี้จะลำบากขึ้นนิดนึง เพราะต้องสู้กับเพื่อนที่เดินกลับบ้านด้วยกันแทบทุกวัน กินน้ำอัดลมจากขวดเดียวกัน และต้องต่อยเขาไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ฉันยังชอบเขามากด้วย เธอเดินเข้าไปประจันหน้ากับคิตาโน่ เขาก็พูดขึ้นว่าฉันพยายามคิดด้วยตัวเองตั้งแต่เมื่อกี้ แต่จะถามเธอถึงเหตุผลที่เธอโกรธมันก็คงไม่ดี แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงมันก็คิดไม่ออกจริง ๆ ว่าเธอโกรธเรื่องอะไร ขอโทษนะอิคุโนะจัง เธออมยิ้มให้ตายสิ นายแย่มากเลยนะ รู้ไหม มาทำให้ฉันลำบากใจขึ้นไปอีก พูดเสร็จเธอก็พุ่งเข้าโจมตีอีกครั้ง แต่คิตาโน่ก็หลบและป้องกันได้ตลอด ไม่ว่าเธอจะใช้หมัดเท้าเข่าศอกหรือลำแข้งเขาก็รับมือได้หมด สุดท้ายเธอพูดว่าเอาล่ะ จะตัดสินแล้วนะ เธอพลิกตัวไปด้านหลังและก็สับศอกเข้าเต็มๆ จนคิตาโน่ล้มลง อิคุโนะพูดว่านี่คือท่าที่พ่อของฉันคิดค้นเพื่อมาสู้กับนายโดยเฉพาะ ถ้าได้สู้กับพ่อของฉันอีกครั้งก็ระวังท่านี้ไว้ดีๆล่ะ เพราะเขาไม่ทำเล่นๆแน่ๆ เผลอๆอาจจะหลังหักได้เลยนะ เลโอดีใจที่เห็นคิตาโน่ล้มลงอีกครั้ง อิคุโนะก็พูดว่ารอบนี้โดนเข้าจังๆ จนไม่น่าจะลุกขึ้นมาแล้วล่ะนะ แต่ยังไม่ทันขาดคำคิตาโน่ก็ลุกขึ้น เลโอเห็นแบบนั้นก็ตกใจขี้แทบพุ่ง คิตาโน่พูดว่ายังล้มไม่ได้หรอก ฉันจะไม่ยอมโดนล้มง่ายๆ โดยที่ไม่รู้เหตุผลว่าโดนล้มเพราะอะไรแน่ๆ บทที่ เจ็ดสิบสี่ ผู้ไม่เคยแพ้ อิคุโนะหันไปบอกคิตาโน่ว่าอย่าฝืนเลย ตอนนี้นายแทบจะยืนไม่ไหวแล้ว คิตาโน่ยืนยันเสียงหนักแน่น ฉันจะไม่ยอมล้มถ้าไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร อิคุโนะจึงจัดให้อีกสองกระบวนท่า คิตาโน่ล้มลงกับพื้นอีกครั้ง แต่เขาก็รีบลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว อิคุโนะโจมตีต่อเนื่องอย่างไม่หยุด คิตาโน่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้ตลอด เลโอถึงกับอึ้ง นี่มันร่างอมตะจริงๆสินะ อิคุโนะพูดขึ้น หมายความว่าถ้าโจมตีแบบไม่เต็มที่คงจะหยุดนายไม่ได้สินะ ขอโทษทีนะ เห็นทีฉันต้องเอาจริงแล้วสิ เธอพุ่งเข้าโจมตีแบบรุนแรงมากกว่าเดิม รอบนี้ไม่มีการยั้งมือใดๆทั้งสิ้น ตั้งใจจะกดเขาให้ลงอย่างเดียว เลโอที่เฝ้าดูอยู่เริ่มมั่นใจว่ายังไงก็ต้องชนะได้แน่ๆ แต่ว่าทำไมกันล่ะ ทำไมคุณอิคุโนะถึงดูท่าทางเจ็บปวดแบบนั้น คิตาโน่ยังหลบและป้องกันได้หลายครั้งจนกระทั่งอิคุโนะใช้ท่าโจมตีจากด้านหลังรอบนี้รุนแรงและหนักแน่นมากกว่าเดิมคิตาโน่ล้มลงหัวกระแทกพื้นจนแตกแต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาได้และคิดในใจว่า
จะล้มอีกครั้งไม่ได้ถ้าล้มอีกครั้งเราลุกไม่ขึ้นแน่นอน
อิคุโนะเธอก็ไม่รอช้าตั้งใจจะปิดเกมนี้ให้ได้สักทีทั้งๆที่เธอก็ไม่อยากทำให้เขาเจ็บตัวขนาดนี้แท้ๆแต่คิตาโน่ก็ยังคงดื้อดึงลุกขึ้นมาเรื่อยๆเธอง้างหมัดเตรียมจะซัดหน้าแบบเต็มแรงแต่แล้วเสียงของเลโอก็ตะโกนขึ้นห้ามไว้ได้ทันเลโอพูดทั้งน้ำตาพอได้แล้วหยุดเถอะไม่ต้องแล้วครับคุณอิคุโนะท่าทางดูทรมานกว่าผมเยอะเลยส่วนเรื่องของผมน่ะเดี๋ยวผมจะจัดการเองอิคุโนะลดมือลงแล้วก็หันไปขอโทษคิตาโน่นายน่ะไม่ผิดอะไรหรอกนะฉันต่างหากล่ะที่ผิดฉันคิดจะล้มนายอยู่ฝ่ายเดียวถ้านายหายดีเมื่อไหร่อยากจะล้างแค้นหรือจะทำอะไรก็เชิญเลยคิตาโน่ได้ยินเหตุผลก็ทรุดตัวลงซบอกเธอทันที
ขอโทษนะอิคุโนะจังพอรู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดก็หมดแรงไปเฉยๆเลยตกใจแทบแย่อยู่ดีๆเธอก็เข้ามาต่อยฉันนึกว่าไปทำอะไรรุนแรงให้เธอโกรธจนจะไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้อีกแล้วอะฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้สินะจะรีบลุกเดี๋ยวนี้แหละ
อิคุโนะก็ลังเขาเอาไว้ไม่ต้องหรอกนะอยู่แบบนี้สักพักเถอะฉันเองก็ชอบนายนะรู้ไหมเซอิจิโร่บทที่เจ็ดสิบห้าเหนื่อยนักก็พักหน่อยเช้าวันนี้เลโอตื่นมาก่อนใครเขาปลุกซานะแล้วก็พูดว่าห้องนี้พี่ยกให้นะส่วนพี่จะไปนอนห้องข้างๆเองซานะมองหน้าอย่างงงๆว่าทำไมจู่ๆยกให้ง่ายๆแบบนี้และในตอนที่ซานะกับเลโอกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนเลโอหยุดอยู่ที่หน้าบ้านซานะก็เตือนเขาว่าห้ามพูดอะไรไม่ดีกับคุณปีศาจนะเพราะเขามีบุญคุณกับป๊าป๊าและหนูถ้าเจอเขาอีกครั้งอย่าร้องแหกปากหรือทำท่าทางแย่ๆอีกนะจังหวะนั้นเองคิตาโน่ก็เปิดประตูออกมาและทักทายซานะซานะเห็นหน้าของเขาก็ตกใจกรี๊ดขึ้นเสียงดังเพราะตอนนี้หน้าเขาอ่วมไปหมดเธอรีบถามด้วยความเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณปีศาจ
เมื่อวานเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยวันนี้เลยบวมเป่งแบบนี้นะ
แล้วเขาก็หันไปทักทายเลโอ เลโอก็รีบแนะนำตัวพร้อมกับกล่าวขอโทษเรื่องเมื่อวานนี้ผมผิดเองคนเดียวครับคุณอิคุโนะไม่ผิดเลยผมเป็นคนที่ดึงเธอเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เองผมทำตัวเอาแต่ใจถ้าจะเกลียดใครก็เกลียดผมเถอะเพราะว่าคุณอิคุโนะเธอคือคนสำคัญสำหรับผมคิตาโน่ก็บอกว่า
เรื่องแค่นี้เองฉันไม่โกรธหรอกนะ
เลโอก็ตกใจและถามว่าทั้งๆที่โดนต่อยจนหน้าปูดแบบนั้นน่ะยังจะบอกว่าเรื่องแค่นี้ได้หรอครับคิตาโน่เล่าว่า
ฉันน่ะโดนจนชินแล้วได้เจอใครครั้งแรกก็โดนต่อยบ้างเตะบ้างตะโกนแหกปากบ้างวิ่งหนีบ้างไม่ว่าจะเป็นอิคุโนะทาเคฮิสะหรือเรียวโกะตอนเจอกันครั้งแรกก็เข้ามาต่อยฉันหมดนั่นแหละ
ซานะฟังแล้วก็ร้องไห้และโผล่เข้ากอดคุณปีศาจน่าสงสารจังเลยค่ะทุกคนใจร้ายกับคุณทั้งนั้นเลยทั้งๆที่คุณมีจิตใจที่ดีแท้ๆตอนที่หนูเจอคุณครั้งแรกหนูไม่ได้เข้าไปต่อยคุณใช่ไหมคะถ้ามีเรื่องทุกข์ใจก็มาซบอกหนูแล้วร้องไห้ได้เลยนะหนูจะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะคิตาโน่ก็บอกว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะ
พอถึงโรงเรียนเรียวโกะเห็นสภาพของคิตาโน่ก็เข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงแต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะเรียวโกะเธอก็บอกว่านี่มันเรื่องใหญ่เลยนะหน้าบวมปูดขนาดนี้สภาพเหมือนกับคนที่เพิ่งชกมวยมาเลยเป็นแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่โดนฉันหรืออิคุโนะอัดเลยอิคุโนะเธอเดินเข้ามาพอดีเรียวโกะรีบเรียกเข้ามาดูหน้าของคิตาโน่แล้วก็บ่นใส่เธอว่า เมื่อวานนี้โดดเรียนไปทำอะไรกับผู้ชายทั้งวันน่ะอิคุโนะไม่สนใจเสียงบ่นเดินตรงเข้าไปหาคิตาโน่และถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
อืมสบายดี
เลียวโกะหน้าแดงเส้นเลือดปูดขึ้นทันทีจะสบายดีได้ยังไงล่ะหน้าบวมขนาดนี้อิคุโนะจับหน้าคิตาโน่เบาๆโถโถหน้าตาเละหมดเลยเป็นอะไรมากไหมเซอิจิโร่เรียวโกะรีบดึงตัวคิตาโน่ออกแล้วก็เหลือบไปเห็นรอยเลือดที่ติดบนเสื้อบริเวณหน้าอกของอิคุโนะเธอก็บอกว่าเมื่อวานน่ะมีเรื่องนิดหน่อยจริงๆฉันอยากจะส่งไปซักนะแต่ก็มีแค่ชุดเดียวต้องรอวันหยุดถึงจะได้ส่งไปคิตาโน่ก็พูดขึ้น
ขอโทษนะอิคุโนะนั่นเลือดฉันเองแหละพอดีเมื่อวานเอาหัวไปถูตรงนั้นพอดี
เรียวโกะก็โมโหขึ้นทันทีนี่มันหมายความว่ายังไงกันทำไมเอาหัวไปถูตรงหน้าอกอิคุโนะแบบนั้นล่ะเพื่อนของเรียวโกะก็พูดเสริมคิดง่ายๆนะคือคิตาโน่เอาหน้าไปซบหนุ่มนมของอิคุโนะถึงแม้จะผ่านเสื้อก็เถอะนะเรียวโกะก็รีบพูดตัดบทหุบปากสักทีเถอะอย่าพูดได้คิดไปไกลมากกว่านั้นสิอิคุโนะเธอก็พูดขึ้นว่าฉันเองแหละที่ทำร้ายเขาถ้าจะเล่าให้ฟังก็ยาวเกินไปเอาเป็นว่าตัดบางส่วนออกดีกว่าฉันสู้กับเขาจนเลือดออกแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละเรียวโกะก็หงุดหงิดแบบนั้นน่ะมันสั้นเกินไปหรือเปล่าอิคุโนะเธอก็บอกว่าจะรู้รายละเอียดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกอธิบายไปก็เหมือนกับแถไปเรื่อยถ้าอยากจะล้างแค้นก็เชิญเลยหรือจะตัดเพื่อนกันเลยก็ได้ฉันน่ะเตรียมใจไว้หมดแล้วเรียวโกะเธอก็เงียบไปทันทีแล้วจู่ๆเลโอกับซานะก็โผล่มาเรียวโกะตั้งใจจะเข้าไปเค้นความจริงจากเลโอแต่อิคุโนะก็ห้ามไว้แล้วก็ขัดขาเรียวโกะจนหน้าทิ่มพื้นอิคุโนะถามเลโอว่ามาที่นี่มีเรื่องอะไรอีกแล้วงั้นเหรอเลโอก็ตอบว่าพอดีเล่าเรื่องเมื่อวานให้ซานะฟังเธอก็เลยขอตามมาเจอที่นี่เพราะซานะเธอโกรธมากที่ทำร้ายเซอิจิโร่แบบนั้นอิคุโนะยื่นมือไปให้จับแต่ซานะก็งับมือทันทีเลโอก็รีบห้ามซานะเธอก็โวยวายขึ้นบอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนแท้ๆแต่ทำไมทำรุนแรงขนาดนั้นล่ะแบบนี้มันเสแสร้งว่าเป็นเพื่อนชัดๆเลโอรีบเขกหัวซานะให้หยุดพูดและเขาก็พูดขึ้นว่าบอกแล้วว่าเป็นความผิดของพี่เองจากนั้นเขาก็ไล่ยาวเล่าเรื่องทั้งหมดอีกครั้งอิคุโนะลูบหัวเลโอเบาๆพอแล้วไม่ต้องร้องไห้ที่น้องของนายพูดก็ถูกแล้วนี่และอาจจะเป็นฉันเองที่อยากสู้กับเซอิจิโร่ถึงยังไงเรื่องมันก็เกิดไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนของเขาอีกแล้วก็ได้คิตาโน่รีบพูดแทรก
ไม่จริงหรอกจริงๆเธอแค่ต้องการล้มฉันให้เร็วและเจ็บน้อยที่สุดแต่ฉันเองที่ดื้อดึงฝืนไม่เข้าเรื่องจนทำให้เธอทำร้ายหนักขึ้นขอโทษนะอิคุโนะที่ฉันเซ่อไม่เข้าเรื่องเอง
เรียวโกะเธอก็บ่นขึ้นอิคุโนะเองเธอก็ชอบดื้อรั้นเรื่องบ้าๆแบบนี้แหละลำบากแย่เลยนะที่ต้องมีเพื่อนบ้าๆแบบนี้อิคุโนะเธอก็นึกในใจพวกนี้ก็ดีเกินคาดซะเหลือเกินถึงแม้ว่าฉันจะทำเรื่องแย่ขนาดนี้แล้วก็ตามทั้งสามคนยืนคุยกันต่อเลโอยืนมองพร้อมคิดในใจว่าคนที่ชื่อคิตาโนะเซอิจิโร่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจจริงๆเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่ฉันเทียบไม่ติดเลยคุณอิคุโนะเองก็น่าจะรู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนแต่คงไม่รู้ตัวแน่ๆเลโอตะโกนขึ้นเสียงดังคุณอิคุโนะครับผมจะแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ให้มากกว่าคุณอิคุโนะและเซอิจิโร่หรือทุกคนเลยผมจะแข็งแกร่งจนสามารถช่วยเหลือและปกป้องคุณอิคุโนะให้ได้อิคุโนะยิ้มและตอบว่าก็ตามนั้นแหละสักวันน่ะนายมาช่วยฉันจากเขี้ยวพิษของปีศาจด้วยนะเรียวโกะก็ถามเสียงดังพูดแบบนั้นน่ะมันหมายความว่ายังไงกันแน่น่ะอิคุโนะเธอก็ตีมึนฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนี่แต่เรียวโกะก็ไม่ยอมและทั้งสองคนก็เถียงกันเลโอกระโดดกังฟูคิกใส่เรียวโกะอย่าทำร้ายคุณอิคุโนะนะเฟ้ยตอนนี้เขากลายเป็นอาหวังไปเรียบร้อยแล้วซานะเธอก็มั่วบ้านงานกระโดดเข้าไปกอดคิตาโน่เรียวโกะเห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นเสียงดังสั่งให้ทุกคนออกห่างจากคิตาโน่เดี๋ยวนี้แล้วทุกคนก็เถียงกันแบบนั้นอยู่พักใหญ่ตัดภาพมาที่คุณเฮาฟอร์ดกับภรรยาพูดคุยกันว่าเมืองนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะบทที่เจ็ดสิบหกยุคสีน้ำเงินตอนที่หนึ่งเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีก่อนมีชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าขาใหญ่ปีศาจเขาชื่อว่าคิตาโน่ริวอิจิโร่ใช่แล้วนี่คือพ่อของคิตาโน่เซอิจิโร่สมัยวัยหนุ่มปีสองห้าสี่สี่ผมจะเรียกพ่อของคิตาโน่ว่าริวอิจินะครับจะได้ง่ายและไม่สับสนและนี่คือเรื่องราวของเขาตอนนี้ริวอิจิโร่กำลังโดนเด็กช่างต่างสถาบันเข้ามารุมทำร้ายพร้อมกับอาวุธครบมือพวกนั้นพูดว่า
ถึงแกจะมีคนเรียกว่าขาใหญ่ปีศาจหรืออะไรก็ช่างแต่สุดท้ายแล้วแกก็คือคนธรรมดานี่แหละถ้าถูกลุมยังไงก็ต้องล้มแน่นอน
พูดเสร็จแล้วก็เอาไม้ฟาดเข้าที่หัวของริวอิจิเต็มแรงแต่ความรู้สึกของเขาเหมือนกับโดนไม้จิ้มฟันกระเด็นใส่หน้าเท่านั้นเองเด็กอันธพาลก็เลยซัดหมัดเข้าอีกครั้งหนึ่งริวอิจิยืนนิ่งไม่รู้สึกอะไรแต่คนที่ต่อยเขาข้อมือเกือบหักแล้วพวกที่เหลืออีกหลายคนก็เข้ามาใช้ไม้ฟาดทั้งเตะทั้งต่อยกันอย่างเต็มที่แต่ว่าริวอิจิก็ไม่คิดจะสวนคืนเลยยืนนิ่งๆให้พวกนั้นเตะต่อยจนเจ็บมือเจ็บขากันไปเองโหยนี่มันใจคนหรือเปล่าวะเนี่ยและแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาจ้องมองที่เขาแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรก็มีเสียงเรียกชื่อเธอทำอะไรอยู่นะมิโดริรีบไปกันเถอะและหมอนี่คือคนที่สั่งลูกน้องให้มาลุมอัดริวอิจิและหมอนั่นก็แนะนำตัวว่าฉันชื่ออาซาอิอยู่โรงเรียนม.ปลายซาคุฟุแต่ก่อนที่จะจากกันอาซาอิก็บอกว่าแล้วเจอกันใหม่ฉันจะเป็นคนล้มแกเองขาใหญ่ปีศาจช่วงบ่ายวันนั้นตอนที่ริวอิจิเดินผ่านพุ่มไม้ข้างทางเขาได้ยินแมวร้องเสียงดังเลยหยุดเพื่อที่จะเล่นด้วยแต่แมวก็กระโดดเข้าไปในพุ่มไม้เขาเลยเปิดเข้าไปเพื่อที่จะส่องดูว่าแมวจะไปไหนต่อสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่แมวแต่เป็นมิโดริที่กำลังเปลี่ยนชุดอยู่เขาตกใจจนหัวไปโขกเข้ากับกิ่งไม้มิโดริถามว่าเห็นหมดแล้วใช่ไหมริวอิจิตอบแบบซื่อๆว่าเออใช่แล้วครับผมตัวสูงมองต่ำก็เลยเห็นหมดมิโดริเธอก็พูดขึ้นว่าจริงๆแล้วโกหกก็ได้นะน่าจะบอกว่าไม่เห็นดีกว่าริวอิจิก็รีบพูดว่าอ่ะขอโทษครับงั้นผมไม่เห็นครับถึงผมจะเป็นคนโกหกไม่เก่งแต่จะบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยจริงๆครับมิโดริเธอก็หัวเราะและพูดว่าคุณขาใหญ่เนี่ยผิดจากรูปลักษณ์ภายนอกจริงๆนะนึกว่าจะเป็นคนที่น่ากลัวซะอีกแล้วเธอก็ยื่นแมลงเต่าทองให้เขาดูและบอกว่าแมลงตัวเนี้ยบินเข้าไปในเสื้อของเธอเธอเลยพยายามที่จะเอามันออกมาและเธอก็รีบก้มหัวขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานและบอกว่าจูจิอ่ะไม่ใช่คนที่เลวร้ายหรอกนะคะและไอจูจิเนี่ยก็คืออาซาอิจูจิไอหนุ่มผมยาวคนนั้นแหละต่อไปเนี้ยผมจะเรียกว่าจูจินะครับผมมิโดริพูดว่าจริงๆแล้วฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณขาใหญ่เลยนะคะเขาเลยแนะนำตัวว่า ผมชื่อคิตาโนะริวอิจิ ชั้นม หก โรงเรียนเซซังครับ เธอก็แนะนำตัวเช่นกัน ส่วนฉันชื่ออาซาอิมิโดริ อยู่ม สี่ โรงเรียนซาคุฟุค่ะ ริวอิจิตกใจที่นามสกุลเหมือนกับจูจิ เธอเล่าให้ฟังว่าเป็นญาติกันกับจูจิ และจูจิก็ชอบปกป้องเธอตั้งแต่เด็กๆ ไม่ให้ใครมารังแกเธอ จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะ แต่พอรู้ตัวว่าชอบการชกต่อยก็เลยหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว เพื่อที่จะทดสอบพลังของตัวเอง จนกลายเป็นขาใหญ่และมีลูกน้องและผู้ติดตามมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วฉันจึงอยากขอให้คุณขาใหญ่ปีศาจช่วยล้มจูจิลงหน่อยให้ได้ไหมคะ ถ้าเขาได้แพ้สักครั้งคงจะกลับมาเป็นจูจิที่ใจดีเหมือนแต่ก่อน ขอร้องละค่ะคุณริวอิจิ แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำ แมวตัวนั้นก็เดินกลับมาอ้อนริวอิจิ เขาหยิบแมวขึ้นบ่าและก็เดินจากไป ในคืนนั้นเองจูจิก็ปะทะกับกลุ่มโรงเรียนเซซังทำให้เขาคิดว่าริวอิจิเป็นคนสั่งลูกน้องให้มาจัดการเขา และนี่ก็น่าจะเป็นการตอบรับคำท้าสินะ แต่พวกนั้นบอกว่าอย่าพูดอะไรบ้าๆแบบนั้นสิ พวกฉันน่ะไม่ใช่ลูกน้องของหมอนั่นซะหน่อย ไอ้หมอนั่นน่ะไม่ใช่ขาใหญ่อะไรด้วยซ้ำ มีแต่คนอื่นน่ะที่คิดกันไปเองมันไม่ดูดบุหรี่ไม่โดดเรียน ไม่เคยมาสาย ไม่ถุยน้ำลาย ไม่หาเรื่องใครก่อนทั้งนั้น จะว่าไปก็คือเด็กเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละ เป็นไงล่ะ แกได้ยินก็ตกใจไปเลยใช่ไหมตอนที่มันเข้ามาเรียนที่เซซังแรกๆ พวกฉันก็ยังกลัวเลย แล้วก็พากันเข้าไปลุมอัดมัน แต่สุดท้ายก็เป็นพวกฉันเองนี่แหละที่ทั้งเตะทั้งต่อยจนเจ็บมือกันไปเอง หมอนั่นแค่ยืนนิ่งๆ ไม่คิดจะทำอะไรเลยทั้งนั้น และมีครั้งหนึ่งที่ฉันเคยเอาเข้ามาร่วมแก๊งด้วย แต่มันก็ไม่เคยคิดจะต่อยตีใครเลย ขี้ขลาดตาขาวสิ้นดี มีแค่เด็กนักเรียนทั่วไปเท่านั้นแหละที่กลัวมันจนหัวหด และเท่าที่ดูมันน่าจะไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำมั้ง จูจิก็ถามว่าแล้วทางนั้นน่ะลูกพี่ของแกคือใคร วัยรุ่นหัวโล้นก็ชี้ไปแล้วบอกว่าก็ไอคนที่แกซัดจนล้มคนที่สองยังไงล่ะ จูจิหัวเราะสะใจ สุดท้ายแล้วคนที่ถูกลือว่าเก่งที่สุดในเมืองนี้ ก็เป็นแค่พวกขี้ขลาดงั้นเหรอ แต่ตำนานที่มันสร้างไว้นั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน และฉันจะเป็นคนรับมันไว้เอง ด้วยภาพที่ซัดมันจนอ่วมและเลือดท่วม เล่มที่ สิบสี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เราได้รู้เรื่องราวของตัวละครหลายตัวเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ทั้งชื่อของพ่อคิตาโน่และรู้ว่าจริงๆแล้วอิคุโนะชอบคิตาโน่เล่มต่อไปเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับ และเล่มนั้นยาวกว่าปกตินะฮะ ก็น่าจะใช้เวลาสักสามวันเหมือนเดิมนะครับ ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนานนะฮะ ผมทำไม่ทันจริงๆ
ฝากติดตาม ช่องลุงดิวหัดพากย์ขอปะปาหนู กันเยอะๆนะคะหนูจะได้มีตังค์ซื้อดบค่ะ ขอบคุณค่ะ